สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องไก่ปูสตอรี่นะครับ วันนี้เรามีเรื่องราวสยองขวัญมาให้ฟังกัน กับสมุดบันทึกปริศนาในห้องสมุดร้าง เรื่องนี้จะน่ากลัวแค่ไหน ไปฟังกันเลยครับ เริ่มกันเลย เริ่มกันเลย ในมหาวิทยาลัยที่คึกคัก มีข่าวลือเกี่ยวกับห้องสมุดเก่าที่ถูกทิ้งร้างอยู่ริมมหาวิทยาลัย นิทานนักศึกษาที่อยากรู้อยากเห็น ตัดสินใจไปสำรวจด้วยความตื่นเต้น เธอนำเพียงไฟฉายและสมาร์ทโฟนของเธอเข้าไปในห้องสมุด เย็นวันหนึ่ง เมื่อเธอเดินผ่านชั้นหนังสือที่มีฝุ่นหนา และทางเดินที่เต็มไปด้วยใยแมงมุม เธอก็พบกับ สมุดบันทึกที่ถูกห่อด้วยหนังเก่า เปิดดูพบว่ามีบันทึกเขียนด้วยลายมือรีบเร่ง บรรยายถึงเหตุการณ์แปลกประหลาด และการพบเห็นสิ่งลึกลับ หนึ่งในบันทึกดึงดูดความสนใจเธอ มีคำอธิบายถึงห้องลึกลับหลังชั้นหนังสือ แต่บันทึกนั้นจบลงอย่างกระทันหัน เหมือนกับว่าผู้เขียนถูกขัดจังหวะ นิทาตัดสินใจนำสมุดบันทึกกลับไปเพื่อตามหาความจริง แต่ทันใดนั้น เธอก็ได้ยินเสียงกระซิบเรียกชื่อเธอจากลึกเข้าไปในห้องสมุด ว้าว เสียงนั้นคืออะไรกันแน่ เรื่องราวจะเป็นยังไงต่อ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่องไกปูสตอรี่ แล้วรอชมตอนต่อไปใน EP 2 นะครับ